เยอะนะครับผม เราสามารถเดิน
เฮ
ลอดอุโมงค์ต้นคริสต์มาสไปได้นะครับผม
ย
ซึ่งสวยมาก
โอ้โฮ
ๆ นะครับ
เฮ้ย เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดทุกคน คิดได้จั่งใด โอ้โฮ สวยมาก
ต้นคริสต์มาสต้นนี้เน้นไฟครับผม ไฟสีขาวสวยงามเลย
เฮ้ย ป๊าด ความคิดสุดยอด อุ๊ย ทุกคน ป๊าด เบิ่งแหม ไผว่าบ่งามหั้นนะ
สวยไหมครับผม
อุ๊ย
คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมว่าสวยมากๆเลย
อุ๊ยตบมือ สวยมากๆ
เขาเน้นไฟนะครับผมให้เพื่อให้มีอ่านักท่องเที่ยวนะครับผม
Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาววอนจะพาทุกคนนำบ่าวซูนไปเบิ่งความสวยความงามความอลังการของห้างในเมืองไทยทุกคน มาเบิ่งการตกแต่งห้างของเมืองไทยที่ใกล้จะถึงคริสต์มาส มาเบิ่งต้นคริสต์มาสจะอลังการขนาดใดทุกคน ป๊าด บ่เคยเห็นอยู่ไสที่งามขนาดนี้ สำหรับสาววอนบ่เคยเห็นอยู่ไสที่งามขนาดนี้เนาะ และสาววอนได้มาเห็นในเมืองไทย อยากให้ทุกคนเนาะไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อบ่าวศูนย์ที่สาววอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้ออ่าเดี๋ยวสาววอนจะขออนุญาตเนาะคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของบ่าวศูนย์ได้เลย สาววอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นความสวยงามอลังการของการตกแต่งห้างของเมืองไทย ประเทศไทย ไทยแลนด์ทุกคนไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย ไปกันเลย let's go
ว้าว ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นหกนะครับผม
ว้าว
เอ็มควอเทียร์ สวยมากทุกคน ล่าสุดนี้เขาได้มีการ
โอ้โฮสวยมาก
อ่าประดับ ไฟทุกคน ยังสวยครับ
เฮ้ย สวย
ไฟสองขบวนเลยทุกคนมา
โอ้รถไฟ นี่ ไทยแลนด์ ว้าว สุดยอด สวยทุกคน เบิ่งแม่รถไฟแล่นอยู่เทิง โอ้
สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับผม
อืม
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศแถวๆหน้าห้าง เอ็มควอเทียร์ นะครับผม เพราะว่าเขามีการประดับไฟนะครับผม แล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะครับผม ซึ่งต้นคริสต์มาสที่นี่นะครับผม ซึ่งเราสามารถเดินใต้ต้นคริสต์มาสได้ทะลุอ่ะทุกคน มันจะเป็นอุโมงค์นะครับผม
โอ้โฮ
เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ
โอ้โฮประเทศไทยทุกคน
นี่ครับผมสวยมาก
ว้าว
ฝั่งนี้คือ เอ็มควอเทียร์ นะครับผม
เฮ้ย
ส่วนฝั่งขวานะครับผมเป็น
โอ้ยทุกคน
อ่า
สวยจนบอกบ่ถูกน้ำตาจะไหลทุกคน
เอ็มโพเรียม
ประเทศไทยคือแบบ
ข้างหน้าก็จะเป็นจุดที่เราไปซื้อบัตรโดยสารนะครับ
สวยขนาดนี้
วันนี้คนเยอะครับผมอากาศก็ดีด้วยนะครับ
ป๊าด เบิ่งสะพานแม่สะพานของเมืองไทย โอ้โฮ โอ้โฮ ทุกคน เบิ่งตามคลิปทุกคนเอ้ย
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินลอดอุโมงค์ต้นคริสต์มาสนะครับผมอยู่ที่หน้าห้าง เอ็มคอเทียนะครับ
โอ้ ว้าว
นักท่องเที่ยวเยอะเลยทุกคน
สวยมาก ต้นคริสต์มาสสวยมากทุกคน โอ้โฮ อลังการ
โอ้โห
ป๊าด
นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยทุกคน
อุ๊ยสวยที่สุดเลย
คือเขาทำสวยจริงทุกคนถึงต้นจะไม่ใหญ่นะแต่ว่ามันมี
สวยจริง
เอ่อลูกเล่นเยอะนะครับผมเราสามารถเดิน
เฮ
ลอดอุโมง้ค์ต้นคริสต์มาสไปได้นะครับผมซึ่งสวยมากๆ
ย โอ้โฮ
นะครับ
เฮ้ย เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดทุกคน คิดได้จั่งใด โอ้โฮ สวยมาก
ต้นคริสต์มาสต้นนี้เน้นไฟครับผมไฟสีขาวสวยงามเลย
เฮ้ย ป๊าด ความคิดสุดยอด อุ๊ย ทุกคน ป๊าด เบิ่งแหม ไผว่าบ่งามหั้นนะ
สวยไหมครับผมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าสวยมากๆเลย
อุ๊ย อุ๊ยตบมือ สวยมาก
เขาเน้นไฟนะครับผมให้เพื่อให้มีนักท่องเที่ยวนะครับผมมาถ่ายรูปกันนะครับ
ๆ สวยมาก โอ้โฮ คลิปนี้แบบ โอ้ อันนี้คือหยังทุกคน เฮ้ย ฮะ สวยงามแท้ทุกคน เฮ้ย น่า น่าจะเป็นในห้างเนาะทุกคนเนาะ น่าจะเป็นแบบคันไดขึ้น ในห้างที่ตกแต่งที่แบบ มีอัน <coughs> อุ๊ย ทุกคนเบิ่งแม่ตามคลิปเลยนะ ว้าว อุ๊ย อุ๊ย
ว้าวทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นหกนะครับผมเอ็มควอเทีย
เฮ้ยทุกคน
สวยมากทุกคนล่าสุดนี้เขาได้มีการ
สวยมากจริง ๆ
อ่าประดับไฟทุกคนยังสวยครับสวยงามลักชัวรี่มาก
ป๊าด โอ้โฮ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่น
นี่มีน้ำพุด้วยทุกคน
โอ้ โอ๊ย โพดโพโพดโพ
เดี๋ยวผมจะ ลงไปชั้นห้านะครับผมแล้วก็ไปเดินอยู่อ่ะข้างนอกนะทุกคนเพราะว่าข้างบนก็จะมีสวนลอยฟ้าเล็กๆนะครับผม
โอ้ยห้างเมืองไทย
มาเรามาดูกันตอนกลางคืนนะครับผมตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ
นี่
ว้าว
โอ้โห ว้าว
รู้สึกว่าเขาจะมีการเปิดไฟ
โอ้ยทุกคนนี่แหละเสน่ห์ของห้างเมืองไทยนะ
เปิดไฟ หลากสีนะครับผมหลายสีเลย
อือหือ
เขาก็จำลองเป็นแบบ
มีสวนลอยฟ้าให้เบิ่งให้ชม
เหมือนอยู่ภูเขานะครับผม
พื้นที่สีเขียว
ข้างบนก็จะมี
งดงาม
ร้าน Starbucks นะครับ
นี่ นี่คือประเทศไทย
เออ Starbucks แบบนี้ก็สวยนะแบบเป็นหลังคาแบบนี้ทุกคนว่าสวยไหมผมว่าสวยนะเนาะ
ไทยแลนด์ทุกคน สวย
สวยดี
สุดยอด
เหมือนเราเดินขึ้นเขาลงเขานะครับเนี่ยสองฝั่งก็จะเป็นแบบน้ำตกเล็กๆนะครับผมดีมาก
โอ้ย ทุกคนเอ้ย อืม
ข้างบนเขาก็จะมีการประดับไฟด้วย
อือหือ
เวลาเขาประดับไฟตามต้นไม้ทุกคนมันจะสวยมากๆนะ
คือมันดีนะ ว้าว ไทยแลนด์
ผมอยู่ชั้นห้านะครับผมชั้นห้าของ เอ็ม คอเทีย
โอ้
โอ้
ย
สวยมากๆข้างบนก็จะมีที่นั่งแบบนี้ทุกคนเยอะเยอะเลยนะครับผมวิว
อือหือ คลิปนี้แบบ
วิวกรุงเทพ มาเรามาดูวิวกันทุกคน
ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก
ป๊าดงามแฮง
งามแฮง
นี่ทุกคน
โอ้ยเมืองไทย โอ้ย เมืองในฝัน
เราก็จะเห็น
เฮ้ย น้ำตาจะออก
รางรถไฟฟ้านะครับผมเส้นทางรถไฟฟ้าที่แบบตรงมากนะครับผม
เฮ้ยเมืองไทยนะ
ตรงไปนะครับผมก็จะเป็นสถานีทองหล่อนะครับผมที่นี่คือสถานีพร้อมพงษ์
ซอบมาก ซอบเมืองไทยมาก
พร้อมพงษ์นะครับ
โอ้โห
ข้างหน้านะครับผมก็จะเป็น เอ็มโพเรียม
สุดยอด
สวยมากสวยจริงๆครับ
อุ๊ย รักเมืองไทยมาก
ข้างล่างทุกคนก็จะเป็นสวนนะครับผมอุทยานเบญจสิรินะครับผมแล้วก็ถัดไปนู่นทุกคนห้าง เอ็มสเฟียร์นะครับผมซึ่งสามห้างนี้ก็เป็นเครือเดียวกันหมดนะครับผม เอ็มคอเทีย เอ็มโพเรียม เอ็มสเฟียร์
โอ้โฮ
ชื่อคล้ายๆกันหมดนะครับผม
<coughs> ชื่อแบบสุดยอดเลย อลังการแฮง ชื่อแบบม่วนแฮง
โอ้ไฟ
ว้าวไทยแลนด์
สองขบวนเลยทุกคนนะ
โอ้โห รถไฟ เมืองไทยทุกคน โอ้ย ทุกคนเอ่ย สาววอนเบิ่งแล้วใจละลาย น้ำตาจนสิออกทุกคน ความแบบเห็นแล้วมันอลังการ มันงาม มันแบบ โอ้ย สิว่าจั่งใดมันบ่สร้างสิว่านะทุกคน เราก็เบิ่งตามคลิปคือมันเป็นแบบนั้นแท้ๆ มันสวยงามอลังการที่สุด มันเกิน อืม สำหรับคลิปนี้คือแบบต้องยอมรับเลยว่าแบบใช้คำว่าสวยเปลืองมาก อุ้ย ทุกคนเพิ่นคิดได้จั่งใดวะ เพิ่นเฮ็ดได้แนวใด เพิ่นคือตกแต่งได้สวยได้กินใจขนาดนี้ รักเมืองไทยมาก สวย สวยทุกคน สวย อืม สวย บอกได้คำเดียวสวย เออ บอกสวยเลยคลิปนี้ นับ เอ่อ ใช้คำว่าสวยนี่คือแบบ หลายคำแฮง เปลืองแฮง อุ๊ย น้ำตาจะออกทุกคน คือมันสวยงามนะ คือแบบว่าบ้านเพิ่นคืองามแท้ และบ้าน และบ้านเพิ่นคือแบบว่าเฮ็ดได้ขนาดนี้หั้นนะ เราแบบ เราน่าชื่นชมนะ แล้วแบบอยากไปเห็น อยากไปสัมผัส อยากไปเที่ยวนะทุกคน สาววอนก็เคยไปได้เมืองไทยเนาะ ไปกรุงเทพนะ ไปเทื่อหนึ่งเนาะนี่นะ คือแบบ แต่ว่ากรุงเทพนะจะสลับปรับเปลี่ยนไปตลอด จะบ่น่าเบื่อ จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ตลอดเลย คือแบบบ่ซ้ำเก่า คือแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วมันเฮ็ดให้บ่น่าเบื่อนะทุกคน เฮ้ย เห็นคลิปนี้ยิ่งรักเมืองไทยมาก ชอบเมืองไทยมาก เมืองไทยสวยมาก เมืองไทยงามแฮง งามอีหลีอหล่อ งามแบบสะกดจิตสะกดใจ อื้อ เออ ตายทุกคน สาววอนรีแอคชั่นมาหลายคลิปแฮงเด้อ แล้วก็เห็นความงามของเมืองไทยนี่ก็หลายแฮงทุกคน แต่ว่าคลิปนี้น้ำตาจนออก <laughs> ต้องขออภัยเนาะทุกคน คือแบบตามความรู้สึกล้วนๆ จริงๆ สุดยอด สุดยอดคือสุดยอด เนาะ เว้าออกจากหัวใจ ตามคลิป เนาะ นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววอนหน่อยเด้อ สำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยาก support สาววอน อยากให้กำลังใจสาววอน ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เลย ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณา เจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบาย เมืองไทยสวยมาก ว้าว ไทยแลนด์ สวย